Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมาสอนนักเรียนเรื่องการถามตอบเกี่ยวกับอาชีพ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ประโยคที่ใช้ในการถามตอบเกี่ยวกับอาชีพนะคะ เราจะใช้ได้หลากหลายประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ What are you? What is he? What is she? What do you do? What does he do? What does she do? ซึ่งประโยคที่ครูพูดมาเนี่ยล้วนแต่เป็นประโยคที่ถามเกี่ยวกับอาชีพหมดเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ What are you? I am a teacher. นักเรียนคะเวลาเราตอบนะคะ เราจะมี article แล้วก็ตามด้วยอาชีพนะคะ และก็ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเครื่องหมาย full stop ก็คือเครื่องหมายจบประโยคนะคะ เอาอีกครั้งหนึ่งนักเรียนดูนะคะ What are you? I am a teacher. ถ้าถามด้วย are you นักเรียนจะต้องตอบด้วย I am นะคะ ข้อนี้เราตอบว่า a teacher เราใช้ article a เพราะว่า teacher ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ What are you? I am a farmer. What is he? He is a dentist. ถาม he ตอบ he นะคะ What is she? She is a dancer. ถาม she ตอบ she นะคะ What do you do? I am a student. ถาม you ต้องตอบ I นะคะ What do you do? I am an artist. เห็นไหมคะข้อนี้เราใช้ article an ค่ะ เพราะว่าอาชีพที่ตามหลัง article ขึ้นต้นด้วยสระ เพราะฉะนั้นถ้าอาชีพที่นักเรียนตอบขึ้นต้นด้วยสระ A E I O U นักเรียนจะต้องใช้ article นำหน้าก็คือ an นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ต่อไปค่ะ What does he do? He is a soldier. ถาม he ตอบ he นะคะ What does she do? She is a nurse. ถาม she ก็ต้องตอบ she นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การถามตอบเกี่ยวกับอาชีพ ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ ท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันค่ะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ